มาใส่ผ้ากันเปื้อนพร้อมกินข้าว <laughs> อ่ะเอามือสมแบบนี้เอามือใส่แบบนี้ลูกชึบไปตื่นแล้วต้องกินข้าวก่อนอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวนะเอาใส่อันนี้ให้เนี่ย ไม่ <laughs> เคยใส่
อยากเอาเขาไปคนละเครื่องน่ะจะได้เติม
เอียง
ก็ไปเขาเติมเงินแหม
ไม่ก็เติมให้แกแล้วให้แก
มันเติมแบบ
เติมเอง
โอ้ยโอนเข้าบัญชีเพิ่น
ใช่แกเติมได้อ่ะอุ้ยดึงออก
ดึงออก
ดึงออกอ่ะ
มีต่อต้านแล้ว
พร้อมทานข้าวครับพี่น้องพร้อมกินข้าวแล้วพร้อมกินข้าวแล้วใส่ผ้ากันเปื้อนแล้วครับพี่น้อง
กำลังคายกำลังคาย
ไป
งั้นน่ะลูก
กินข้าวพร้อม
เฮ้ยมันคือเฉย
ใส่คือมากเลยอุ้ยวันนี้เมนูอะไรอะลูก
ๆตุนตับครับ
วันนี้ตุ๋นตับครับใส่ฟักทองอุ้ยอองตวนต้องชอบแน่ๆเลยกินข้าวเช้าพี่น้องหลังจากนอนไปเกือบสองชั่วโมงตื่นขึ้นมาหน้าตาสดใสเลยพี่น้อง
กินอะไรก่อน
อ่ะพร้อมเด็กพร้อมไหมครับเด็กพร้อมไหมคุณอะคุณอาปากเหรออาปากเหรออาปากเหรอเยี่ยมอุ้ยอร่อยนะนี่แสดงว่าอร่อย
อ่ะปากรอ กินน้
แล้วก็น้ำอ่ากินน้ำแต่ไม่ทันใจก็จะลองอีกทำไมกินเก่งจังเลยอะลูกหืมทำไมกินเก่งจังเลยครับ
ำเป็นไงอ่ะรอไหมอ่ะ
อ้าว <laughs> เยี่ยมวิยิ้มพร้อมยิ้มพร้อม
กินได้กินได้
<laughs> โอ้ยหนออ่ะคำต่อไปคำต่อไป
อ๋อ
คำต่อไปเยี่ยมอ่ะยิ้มเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
น้ำ กินได้เด้อ
<laughs> พี่น้องบรรยากาศตอนเสาร์กับสิบประมาณนี้นะครับเนาะตื่นคืนนอนนอนนอนตื่นคืนแล้วกลับมากินข้าวครับพี่น้อง
ไหนใครจะกินข้าว